วันนี้สิพาไปเบิ่ง 5310 นะครับ สามสูบนะ ช่างฟิล์มกำลังขัดครับ อันนี้สามสูบ 5310 ครับ จอนเดียร์ 5310 ประกอบเครื่องเรียบร้อย กำลังประกอบภายในครับ เปลี่ยนซีลเดือยหมูหน้า ประกอบ 53 กัน มื้อนี้ เมื่อวานเบิ่ง 57 มื้อนี้พามาเบิ่ง 5310 ครับ เครื่อง ปัดหน้าเป็นวาล์วน้ำครับ เหลือ TD 95D ซ่อมเฟืองท้าย บ่ทันรื้อเลย ลูกค้าก็เร่งจัด 53 ให้แล้วให้เขาก่อนครับ สิได้ส่งงาน คันนี้ประกอบเครื่องใหม่ เรียบร้อย อุดรั่วซึม อันนี้เชือกเกียร์คือสิได้เปลี่ยนมาใหม่แล้วครับ คันนี้สงสัยเชือกเกียร์แตกไปแล้ว โอเค เดี๋ยวตอนส่งงานมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งครับ สวัสดีครับ